ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งวันนี้ก็มา ดูรีวิวสามล้อครับสามล้อ ยังไม่เสร็จดีครับยังไม่เสร็จดี ก็ สำหรับ เอฟ ซี กับผู้ติดตามสอบถามกันเข้ามาก็ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะให้เด็กขับให้ดู ขับรอบป่าหญ้าเลยนู่น เด็กๆก็ขับได้ครับ ตรงนี้ซาเล้งพ่วงข้างลงไปไม่ได้นะครับลงไป ติด ไปไม่ได้เลยตัวนี้จะไปให้เด็ก ขับให้ดูเดี๋ยวจะลองให้แคปเด็กขับให้ดู มาดูยังไม่เสร็จนะครับ นี่เมื่อวานตัดหญ้ามา สูงขนาดนี้ครับสูงขนาดนี้เลย มันร่วงครับมันร่วงที่ผมบอกยังไม่เสร็จต้องต้องเสริมข้างอีกครับเสริมข้าง เสริมทางข้างอีก แต่ต้องทำให้ถอดได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าจะเปิดเปิดด้านข้างถ้าถ้าถอดไม่ได้มันจะเปิดจะติดครับ ก็จะลงมาประมาณนี้ ตัวเดิมครับตัวเดิมเราเปิดออกมาก็จะลงมาประมาณประมาณครึ่งล้อครึ่งล้อครับครึ่งล้อ แต่ถ้าเราเสริมขึ้นอีกมันจะติดติดพื้นแน่นอนครับต้องทำให้ถอดออกได้ครับ เวลาเราไปขนขนหญ้าก็ถอดออก สุบใส่ยัดใส่ยัดออกได้ครับ ทางด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายครับ ครับ ไฟก็ยังทำตัวครอบอีกครับตัวครอบอีก ตัวครอบอีก ตอนแรกก็จะใส่ท้ายแล้วครับ ใส่ยากเลยไม่ใส่เลย ใส่ว่าจะใส่ตรงท้ายนี่ ดึงต้องต่อสายไฟมาอีก ครับ นี่ก็ล็อกทำเอง ครับ นะครับสำหรับที่ถามกันเข้ามานะครับ <laughs> ก็จะตอบทุกคอมเมนต์ ก็มี หลาย หลายช่างนะครับก็หลายช่างบอกว่าทำเท่าไหร่ เปิดข้างก็ที่เขาทำกันเปิดข้างก็สามหมื่นขึ้นครับเปิดข้างในสามด้านนะครับ สามหมื่นขึ้น แต่ตัวนี้ ที่ผมดูมา จะใหญ่จะยาวกว่าทุกเจ้านะครับที่ทำมา ผมดูทุกเจ้าจะจะไม่ใหญ่จะไม่จะไม่กว้างไม่ยาวเท่าเท่าคันนี้ครับ อันนี้จะยาว กว้างร้อยเจ็ดสิบกว่ายาวร้อยยี่สิบสี่กว่าไอ้ ร้อยยี่สิบสี่กว่าครับ กว้างร้อยยี่สิบสี่ขึ้น ยาวร้อยเจ็ดสิบขึ้น ครับแต่ถ้าไม่เปิดข้างเปิดแค่ท้ายก็ สองหมื่นห้าก็มีครับมีก็มีช่างทำอยู่สองหมื่นห้า ไม่เปิดข้าง นะไม่เปิดข้างนะครับข้างไม่เปิด คอกไม่ใหญ่ขนาดนี้ คอกไม่ใหญ่ขนาดนี้เปิดได้เฉพาะท้ายสองหมื่นห้าก็มีครับก็มีแต่ปกติที่ทำกัน ล้อล้อลายรถไถจะแพงกว่าลายลายธรรมดาครับลายสามล้อ พวกสามล้อจีนนะครับ แต่สามล้อจีนที่ผม รีวิวให้ก็สอบถามเข้ามาหลายคนขายแล้วนะครับแต่คันนั้นนิ่งมากครับนิ่งจริงครับเขาออกแบบโดยวิศวะนะครับที่ผมขับจับอย่างนี้ครับ ไม่มีสะบัดครับ ขับเจ็ดสิบ แปดสิบนะนิ่งตรงนะครับ เขาออกแบบตั้งศูนย์มาดีนะครับ นี่ไม่ได้ อันนี้เราออกแบบชาวบ้านเอง <laughs> ชาวบ้านออกแบบเองล้อลายรถไถจะแพงกว่านะครับ คู่หนึ่งก็สี่พันกว่า คู่หนึ่ง ครับขายเป็นล้อก็ก็ก็มีขายครับเป็นล้อก็มีขายผมสั่งมาจากร้าน ล้อโกคาร์ดนะครับอะไรที่ผมสั่งมาชุดครบชุดเลย ครบชุดเลยหมื่นหมื่นหก เสร็จเสร็จ ประมาณนี้ ทุกอย่างเลยครับทุกอย่างพร้อมพร้อมพร้อมต่อแล้วคือซื้อแค่เหล็กมา เหล็กมาทำเหล็กแผ่นเหล็ก นิ้วเหล็กสองนิ้ว แล้วแต่ใครจะใช้นะครับ ใครจะใช้ นี่ก็บรรทุกน้ำ ถังแดงครับสองร้อยลิตร ไปไล่ได้สบายครับสองถังเลยน้ำเต็มครับน้ำเต็ม ไปได้ก็ไปได้ครับ นี่ก็ตัดหญ้าก็หญ้าอีกแปลงหนึ่งครับเมื่อวานไปตัดมาเดี๋ยวต้นสั้นต้นยาวก็ให้วัวกินแล้วตัดมันล้นเลยครับต้องเอาเชือกมัด มันจะล้นหล่นลงข้าง สูงเลยตัดมาเมื่อวานนี้นี่ก็ให้ไปครึ่งหนึ่งให้ไปไม่หมดครับกินไม่หมดเลย จะไปเอาเพิ่มอีกอยู่นู่นเพิ่มอีกแปลงนี้หญ้าลูซี่ เดี๋ยวจะให้เด็กมาขับให้ดู นะครับก็ สอบถามกันสอบถามได้ครับเพราะว่ามีหลายที่ครับทำช่าง ติดต่อช่างให้ก็ได้ มีหลายจังหวัดครับมีเดี๋ยวนี้อยู่โคราชก็มีแล้วแต่ก่อนไม่มี ถ้าถ้ามีแต่ก่อนผมก็จ้างช่างทำแล้วไม่ทำเอง <laughs> ทำเองโอ้ยาว ก็ยากเหมือนกันครับมันไม่มีเวลาทำด้วย ก็ไม่ไม่ใช่ง่ายนะครับ ล้อนี่ครับล้อ ที่ถามมาครับอีกอย่างไว้ตรงไหนผมจะไว้เลย หลังถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังนิดนึงผมจะไม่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 ดำครับดำไม่ได้นะครับถ้าดำก็ต้องเอาไว้ท้ายๆเลยถ้าถ้าดำถ้าไม่ไม่มีดำยกดำไม่ได้เขาก็จะไว้กลางๆครับแต่ผมจะไว้ท้ายๆหน่อยเพราะว่าบรรทุกของก็จะจะไว้ไว้ด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังมันก็จะยกพอดีหน้าครับเดี๋ยวจะให้เด็ก เดี๋ยวจะให้เด็กเอามาขึ้นให้ดูครับ เด็กขึ้นให้ดูเด็กเหยียบขึ้นสองคนเด็กๆครับหน้าก็จะยกขึ้นนิดนึงพอดีเลยครับจะเบาเลยแต่ตอนนี้จะหนักหน้าหน่อยครับ ก็แต่ก็ไปได้ครับ แต่ถ้ามีเด็กสองคนมานั่งมาห้อยข้างหลังเนี่ย เบาเลยครับนี่ดึงนิ้วเดียวก็ไปตอนนี้ต้องได้ใช้กำดึง แต่โช้คก็ยังเด้งอยู่นะครับ เด้งได้อยู่เลยนี่ครับ โช้คยังเด้งเด้งเด้งอยู่ นี่แล้วก็มีถ้าเด็กสองคนมาขึ้นท้ายก็จะเบาพอดีเลยครับ เผื่อบรรทุกครับเผื่อไว้บรรทุกแล้วก็เผื่อยกสูงครับ เผื่อใส่โช้คคู่ให้ยกยกสูงขึ้นมันก็จะพอดี ผมได้ทำหนักๆหน้าไว้ นะครับ เดี๋ยวจะให้เด็ก มาขับให้ดูเด็กๆก็ขับได้ครับสบายครับสบาย ไปเป็นแนวทางครับดูดูเป็นแนวทางเผื่อใครกำลังสนใจคิดจะสร้างคิดจะทำครับดูเป็นแนวทางไว้ ครับ ดูนี่หนึ่งครับเตา ที่ผมลงไว้ตั้งแต่ตอนปั้นเลยนะครับนี่ก็มีคนสนใจอยู่ นี่ครับ เอาน้ำส้มควันไม้นะครับตัวนี้ก็ได้ครึ่งถังแล้ว เผาจุดตอนเช้าครับตอนเช้าก็ปล่อยให้ควันมันออกก่อน ให้ควันมันออกก่อนออก เห็นควันออกสีค่อย ออกสีเหลืองครับออกสีเหลืองไม่ขาวครับควันไม่ขาวค่อยเอาน้ำส้มควันไม้ครับตอนนี้ก็ได้ครึ่งถังแล้ว ครับ ให้ออกไปเรื่อยครับไม่ให้ออกให้ออกเยอะครับเมื่อวานให้ออกเยอะเปิดเปิดฝั่งหนึ่งไว้ ควรจะออกเยอะจะไหม้เร็วครับนี่จะให้ไหม้ไปเรื่อยๆครับเอาน้ำส้มควันไม้ครับ ยังหยดติ้งๆครับ ยังหยดอยู่ หยดออกมาไม่ลงถังตรงนี้ ทำให้มันไหลลงถัง นี่จะไหลลงถังเองครับเนี่ย ตรงนี้ได้ ได้ครึ่งถังแล้วครับ ตอนนี้ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นหกโมงเย็นครับหกหกโมงเย็น ลองไว้หกโมงเย็น ส้มควันไม้ สีครับสี สีเหลืองเลย จุดตอนเช้าเมื่อวานนี้ ปล่อยทิ้งไว้วันหนึ่งก็ค่อยเอาน้ำส้มควันไม้ เดี๋ยวจะให้เด็กมาขับให้ดูครับ อ่าแล้วก็เด็ก เด็กทดสอบ <laughs> ทดสอบให้ดูครับเด็กๆอ่านี่ขึ้นท้ายแล้วไปได้ไหม นี่ไม่ได้ใส่สโลนะครับเนี่ย ถ้าใส่สโลจะไปพุ่งแรงกว่านี้อีก นี่ไม่ได้ใส่สโลนะครับ รถติดค่อยใส่สโล นี่สโลไม่ได้ใส่ จะให้ขับดูรอบนึงครับให้ขับดูรอบนึง
อยากขับบ้าง ขับไม่ เคยขับแบบนี้เคย แค่เป็น สิบเจ็ดโล
ยังยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ ถ้าคล่องจะก็จะไป เร็วกว่านี้ยังไม่คล่องไปเบาๆให้ไปเบาๆก่อนครับ ยังไม่ชิน <laughs> เพิ่งเกิดเพิ่งเพิ่งคัดเพิ่งฝึกหัด ไอ้รอบนึง จะให้ ชี้ให้ดูซาเล้งลงมาพ่วงข้างลงมาเนี่ย คน สามคนไปไม่ได้แน่นอนครับติดแน่นอน นี่สามคนเราจะขนหญ้าอีก ก็ใช้งาน ได้ครับใช้ได้เลย กำลังฝึกหัดครับเด็กฝึกหัด <laughs> อีกอย่างดีด้วยครับให้เด็กทำงานมาขยันทำงานบอกวิ่งเลยครับ <laughs> แต่ถ้าใส่อย่างอื่น บอกมันขี้เกียจมาไม่อยากมาเลยนี่บอกมาเลยวิ่งเลยว่าเป็นคนหญ้าเดี๋ยวก็ให้มันตักหญ้าขึ้นเองครับเนี่ย ให้มันกวดหญ้า ตัดผมตัดให้เองครับตัดแล้วก็ให้มันกวดกวดกวดแล้วก็เอารถมาขนขึ้น ได้งานด้วยครับได้งานด้วยมันขยันด้วย <laughs> มันขยันทำงานด้วย ครับก็ไม่ได้ใส่สโลนะเนี่ย สโลไม่ดึงนะครับไม่ได้ดึงสโล ถ้าติดหนักบรรทุกหนักค่อยดึงสโล ถอยมานี่ ถอยมานี่ เด็กยังไม่เป็นเขายังไม่เข้าใจเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่เข้าใจ กำลังฝึกหัด พ่อ เอาหญ้าขึ้น
ยัง ยาก
ขนหญ้าขึ้น นะครับสโลยังไม่ใส่นะครับยังไม่ได้ใส่สโลนะนี่ สโลยังไม่ได้ใส่
คนเมื่อไหร่มันจะชนะ
ถ้าใส่สโลก็ดึงมานี่ สโล ถ้าใส่สโลจะพุ่งเลยแรงขึ้นอีกเยอะเลยครับแรงแรงเยอะใส่สโลนี่ยังไม่ใส่ มันทุกหนักได้อีกเยอะ มันทุกได้อีก เหลือๆนะครับเด็กมันก็ จะขยันด้วย ไม่ติดโทรศัพท์ <laughs> ง่ายๆ เหมือนกับเป็น ทำของเล่นเล่นไปด้วยเด็กจะจะขยันครับทำงานด้วยเล่นด้วย นิสัยเด็กนะครับนิสัยเด็กต้องเข้าใจ เดี๋ยวจะพาไปขี่ไปทางเรียบ ไป คอกวัวด้วยให้ดูทางเรียบไปทางเรียบ ไปคอกวัว ต่อไปคอกวัวเลย เดี๋ยวให้คนโตคนโตขับจะคล่องกว่า ไปคอกวัว นี่คนเล็กคนเล็กยังไม่คล่องเท่าไหร่ ทำไปด้วยเล่นไปด้วยเด็กมันก็จะชอบนะครับ นี่ก็ระบบที่สอบถามมาก็ตัวเดียวกับ ไอตัวเดียวกันกับไอสามล้อจีนนะครับสามล้อจีนพวก สามล้อ จีนสามล้อเครื่อง สำเร็จรูปครับของของสามล้อจีนเลยก็ตัวเดียวกันเลยครับสโล เพลาเพลาท้ายหรืออะไรล้อตัวเดียวกันครับ แต่ของสามล้อจีนจะเป็นล้อลายทางเรียบครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลายรถไถครับ ก็ตัวเดียวกันทั้งหมดเลยครับ ระบบเดียวกันเลย ระบบเดียวกันเลยอุปกรณ์ก็เหมือนกันนะ ทุกอย่างนะครับเท่าเหมือนกันกับสามล้อจีนเลย ตัวนี้ก็สามล้อจีนก็ว่าได้แต่เครื่องเครื่อง Honda Wave <laughs> ตัวนี้ก็ ว่าว่าได้ครับชุดหลังก็สามล้อจีนก็ว่าได้ แต่ชุดหน้าไม่ใช่ เป็นเครื่อง Honda ส่วนมากสามล้อเครื่องมันจะเครื่องไรฟานครับพวกสามล้อจีน แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวนี้ มีอะไรแล้วแต่ ขับนั้นขับดีครับพวกนั้นเขาตั้งศูนย์อะไรดีครับ วิศวะออกแบบมานิ่งตรงดิ้งดีครับที่ผมขับลงรีวิว YouTube ให้ดูนะครับดูได้ กับนิ้วเดียวแตะยังไปได้เลยครับแตะอย่างงี้ไม่สะบัดเลย แต่นั้นก็ขายไปแล้วนะครับก็ ติดต่อสอบถามมากันเยอะครับ ก็มีตัวแทนอยู่หลายที่นะครับหลายที่หลายบริษัทใครสนใจก็ทิ้งเบอร์โทรมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางร้านโทรกลับได้โทรกลับไปหาได้ทิ้งเบอร์โทรเบอร์โทรไว้ใครสนใจสามล้อจีน แบบที่ผม แต่ ที่ผมซื้อมามัน มันไม่ใช่ของจีนครับผลิตอยู่ประเทศไทยนี่ครับ โรงงานอยู่ไทยโรงงานใหญ่อยู่ไทยครับแต่ตามจังหวัดจะเป็นตัวแทนนะครับ โรงงานใหญ่ของเขาอยู่กรุงเทพครับอยู่ ตรงไหนสมุทรปราการหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้ <laughs> อยู่โรงงานครับอยู่กรุงเทพเนี่ย ในกรุงเทพแต่จะมีตัวแทนจำหน่ายจำหน่ายทุกจังหวัดนะครับ สอบถามสนใจทิ้งเบอร์ทิ้งเบอร์โทรเดี๋ยวให้ ร้านเขาติดต่อกลับได้ครับ เดี๋ยวนี้สามล้อไทยประดิษฐ์ <laughs> คล้ายๆกันครับสามล้อจีนเดี๋ยวจะไปคอกวัวแล้วครับขึ้นหญ้าเต็มนี่ ให้เด็กขับให้ดูอีกไปทางเรียบครับไปทางเรียบ วิ่งเร็วกว่านี้หน่อยนึง เด็กยังไม่ชินไม่ให้วิ่งวิ่งเร็วเกินครับแล้วไปคอกวัวกัน อ่าก็ไปคอกวัวกันครับ นี่ครับที่บอกว่าต้องทำคอกเสริม หญ้ามันจะร่วง อัดแค่นี้สบายหญ้า อัดเต็มสบาย ครับก็ทางเรียบวิ่งทางเรียบ วิ่งทางเรียบเกียร์สอง ไปครับเกียร์สองครับ ไปเกียร์สอง
เร็ว
ทางโค้งเบาทางโค้งอ่ะ
บ้าบ้าบ้า เฮ้ยฉีดกระเป๋า แล้วผู้สนใจขับรถกันหรอ
ไปลงหญ้าคอกวัวทางเรียบให้ดู นี่ก็ทางเรียบนะครับนี่ก็เรียบอยู่ <laughs> แต่เรียบไม่มาก เรียบนิดๆถ้าถ้าลาดยางจะไป ลาดยางคอนกรีตจะไปง่ายกว่านี้อันนี้ก็ <laughs> ไม่เรียบเท่าไหร่
โอ้ทางโค้ง
แต่ก็เข้าไปในคอกวัวเลยนะครับ เออประตูลงหญ้าถึงรางหญ้าเลย เปิดประตู
ไปเลย
เออ เปิดคอกวัวเข้ามาในคอกเลยนะครับลงหญ้าตรงนู้นเลย ถอย นี่ไม่ได้ใส่สโลนะครับสโลไม่ได้ใส่ถ้าใส่สโลจะพุ่งกว่านี้อีก พอลงตรงนี้ก่อนค่อยถอยไปอีก ดูไก่ครับดูไก่ ดูไก่คอกวัวออกลูก ไปให้แม่มัน สองตัว ได้กี่ตัว สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัว ไก่แจ้ครับไก่แจ้ เด็กก็ลงลงหญ้า <laughs> ทำงาน <laughs> ทำงานสนุกด้วยเด็กก็ไม่ขี้เกียจ ไก่แจ้มี เอฟ ซี ก็สนใจครับแต่ไม่ได้ส่งครับ เอฟ ซี ก็โทรมาให้ส่งให้อยู่ ตัวละร้อยมารับเอา <laughs> ให้ให้ตัวละร้อย ครับเพิ่งเอาลงเมื่อกี้ เก้าตัว เหลืออีกตัวหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่งครับมีอีกตัวหนึ่ง มาดู เหลืออีกตัวหนึ่งสิบตัวพอดี ได้สิบตัวพอดี ไข่เยอะครับไก่แจ้ เลี้ยงกินไข่ก็ดีครับไข่เยอะมาก ไข่บ่อย สิบตัวพอดี ได้สิบตัวพอดีเลย สิบตัว นี่อยู่ที่บ้านก็มีอีก เยอะกว่านี้ครับอยู่ที่บ้านนี่เอามาไว้ส่วนหนึ่งไว้คอกวัว อยู่ที่บ้านมันขึ้นบนต้นไม้ครับ มีคนจะมาเอาตอนกลางวันจับไม่ได้แล้วครับ
เอายาใส่ไป
ขึ้นบนต้นไม้เลย นี่ครับหญ้าหวานอิสราเอลก็ปลูกไว้ตรงนี้ ดูหญ้าที่ขนมา ลงจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้เด็กขับออกไป ก็จบคลิป <laughs> ก็ฝากด้วยครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย จ๊ะเอ๋มือหนึ่ง นี่ครับ ผลงานเด็ก <laughs> เด็กทำเด็กทำ เด็กสร้าง ครับ ก็ยังเหลืออยู่เต็มนั้นพอดี
ช่องนี้มันเป็นช่องว่างอยู่ เป็นพวง
หอบลงเลยนี่
ตรงนี้น้ำ เดินหน้าเดินหน้า
นี่ครับถ้าเปิดข้างก็ดีครับในความความสะอาดง่าย นี่อย่างนี้ ถ้าเปิดข้างไม่ได้ก็กวาดตรงท้ายอย่างเดียว เวลา ขนดินอะไรย้ายอะไรล้างก็ง่ายดีครับเปิดข้างได้ทั้งสี่ด้าน ล้างทำความสะอาดง่ายครับว่างั้น เอาปิดปิด ไปปิดประตู
ว้ายกำลังอยู่ ปิดประตู ปิดประตูปิดคนเดียวนะ
พ่อ มา โชเฟอร์น้อย
还没有吃呀。
ก็ลองขับได้ ห้าสิบครับ ห้าสิบหกสิบ ยังไม่ยังไม่ขับสุดยังยังไม่สุด บรรยากาศมาคอกวัวก็มีคอกวัว ตามทางครับมีคอกวัวเส้นคอกวัวเส้นนี้ <laughs> เส้นที่ไปเมื่อกี้ อ๋อ หมาเห่าครับก็ฝากไว้ด้วยครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม